แม่จ๋า ลูกสงสารแม่จริงหนอ เห็นน้ำตาแม่คลอ คงคิดถึงพ่อ ที่จากไป โอ้ตอนนี้มีเราสองคน ชีวิตต้องดิ้นรน ทนเห็นแม่ร้องไห้ ใครหนอใคร จะมาเมตตา พ่อจากไปแล้ว เหลือแต่แม่แลหา กรรมใดนา คิดแล้วพาใจเศร้า วันนี้ ลูกอยากช่วยแม่หาเงิน เห็นแม่เหนื่อยเหลือเกิน แม้วันที่ป่วย โรครุมเร้า แม่ทนฝืนร่างกายโรยริน ต้องทำมาหากิน ดิ้นหาเงินซื้อข้าว ให้ลูกได้กินอิ่มหลับสบาย ลูกแสนซาบซึ้ง สุดหาคำบรรยาย แต่เสียดาย ลูกยังเล็กเด็กเกินไป รู้ไหม ลูกเป็นนักร้องแล้วนะ ครูเพลงกรุณา เมตตาตัวลูก แต่งเพลงให้ไว้ แม้วันนี้ลูกยังไม่ดัง หาสตังค์ไม่พอ เหนื่อยไม่ท้อทนสู้ กว่าจะถึงเส้นชัย คืนนี้ได้400แฟนเพลงคลองมาลัย แม่เชื่อไหม น้ำตาลูกไหล ล้นปรี แม่จ๋า แม่อย่าร้องไห้เลยหนอ ถึงจะไม่มีพ่อ ก็ยังมีลูกของแม่คนนี้ ลูกจะร้องเพลงให้แม่ฟัง ถ้าวันใดลูกดัง หาสตังค์มาได้ อยากให้แม่สบายเสียที แต่คิดแล้วท้อ วาสนาตอนนี้ เศร้าสิ้นดี ให้พรลูกทีนะแม่